ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานช่องก๊อฟนะจ๊ะมิตซูบิชิทั่วไทยด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับก๊อฟนะจ๊ะมิตซูบิชิทั่วไทยนะครับ วันนี้ก๊อฟจะมา รีวิวนะครับ ตัวรถหล่อๆคันนี้นะครับ ตัว XpanderCross นะครับอ่าก็อันนี้เป็นสีนิยมด้วยนะครับ สีเทานะครับ เทาก็จะเป็นสีเทาใหม่ของทางมิตซูบิชิเลยนะครับอ่าก็คันนี้ถือว่าตกแต่งเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าของก๊อฟเน้นแต่งให้ลูกค้านะครับอ่า โอเค ก็ ในส่วนของตัวรถของเรานะครับ ด้านหน้าก็ออกแบบเป็นเอกลักษณ์ของเราเลยนะครับ Advanced Dynamic Shield Design นะครับ ก็ของมิตซูกับทุกรุ่นเลยนะครับ ก็เป็น Advanced Dynamic Shield Design นะครับ ก็ตกแต่งมาตรงนี้ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นโลโก้ XpanderCross นะครับอ่าสีเทานะครับอ่าตัวนี้ก็จะตัดกับสีตัวรถนะครับ ถ้ารถสีขาวติดดำให้นะครับอ่าก็จะดูโดดเด่นสวยงามนะครับอ่า คันนี้ก็มีชุดแต่งนะครับ ชุดแต่งก็จะเป็น SportRiderM นะครับ ก็จะเป็นตัว วี สาม นะครับ ก็มีตัวนี้อ่าตกแต่งเป็นหูลากสีแดงนะครับ พร้อมกับไฟ อ่า daytime นะครับ แอล อี ดี นะครับ ก็สวยงามครับ สปอร์ต ก็เป็นชุดแต่งรอบคันเลยนะครับ โอเค ตัว XpanderCross นะครับ ตัวรอบรถนะครับ ก็จะมีตัวกาบมาให้อยู่แล้วนะครับอ่าก็เพิ่มความเป็น crossover นะครับ ในสไตล์ของ อ่ารถ SUV นะครับ เพิ่มเติมมาก็จะเป็นตัวบันไดข้างนะครับอ่าบันไดข้างนะครับ ตัวนี้แข็งแรงครับหน้าแข็งแรงนะครับ อันนี้ยึดแน่นแข็งแรงเลยนะครับ สามารถเหยียบได้นะครับอ่าสามารถเหยียบได้เลยนะครับ โอเค อ่าเนี่ยครับ อันนี้เป็นชุดแต่งนะครับ อ่าชุดแต่งด้านหลังนะครับ ทรงสวยๆครับอ่าทรงสวยๆเลยนะครับ ก็ท่อจะเป็นท่อหลอกแบบใบไม้นะครับ แล้วก็มีไฟเบรกให้ด้วยนะครับ ตรงกลางนะครับ อ่าตัวอักษรว่า Rider นะครับ ก็เป็น Rider M นะครับ Sport Rider M นะครับ โอเคตัวนี้ในส่วนของตัวรถของ อ่า XpanderCross ค่อนข้างสวยอยู่แล้วนะครับอ่าก็จะมีตัวนี้ครับติดเป็นเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ลูกค้าด้วยนะครับอ่ามีเซ็นเซอร์ถอยหลังเป็นเสียงเตือนนะครับอ่าแล้วก็ฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ อ่าเพิ่มความสะดวกสบายนะครับในการใช้งานนะครับอ่าอันนี้สั่งเปิดสั่งปิดจากปุ่มด้านหน้าได้นะครับ จากด้านหลังได้นะครับ แล้วก็จากอ่าตัวกุญแจ เค แอล เอส ของเราก็สามารถสั่งเปิดปิดได้เหมือนกันนะครับ อ่า ครับอันนี้โช้คอัพเดิมนะครับ คืนให้ลูกค้านะครับอ่าพรมปูพื้นอันเดิมนะครับ คืนให้ลูกค้า เพราะว่าตัวนี้ลูกค้า request มานะครับ ก็จะเป็นพรม หก ดี นะครับอ่าก็เพิ่มความสวยงาม แล้วก็อ่าตัวนี้ก็จะสะดวกสบายนะครับ เวลาทำความสะอาดนะครับอ่าตัวนี้ หายห่วงเลยในเรื่องของความการทำความสะอาดภายในรถนะครับ ก็รถดูสวยงามหรูหราขึ้นนะครับ ตัว XpanderCross ก็จะเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับอ่าที่นั่งแถวที่สามเราสามารถพับได้นะครับ แถวที่สองสามารถสไลด์ได้อ่าเดี๋ยวก็พามาดูนะครับ ภายในกว้างขวางครับ ตัวนี้ของเราเจ็ดที่นั่งแล้วนั่งได้จริงนะครับอ่าเบาะจะเป็นลาย two-tone เลยอ่าเบาะเป็นลาย two-tone เลยนะครับ ดำน้ำตาลนะครับอ่าเป็นเบาะดำน้ำตาลนะครับโอเคแล้วก็สามารถสไลด์ได้นะครับ ตรงนี้ เพื่อเพิ่มอ่า เพิ่มความกว้างนะครับของอ่าตัวห้องโดยสารนะครับ แล้วก็ restroom นะครับอ่าด้านหลังแคบนะครับ เราสามารถขยับตรงนี้ได้นะครับ ขยับเข้าขยับออกได้นะครับ อ่าตัวนี้ก็เพื่อให้นั่งสบายขึ้นนะครับอ่ามีตัว พักแขนนะครับ ตรงกลางนะครับอ่ามีตัวพักแขนตรงกลางนะครับ โอเคแล้วก็แอร์ตอนหลังนะครับ ก็จะแยกกับด้านหน้าเลยนะครับ นะในส่วนของตัวรถนะครับก็ เย็นแน่นอนนะครับ ถือว่าแอร์ทั่วถึงนะครับ ทั้งคันนะครับ โอเค แล้วก็ นี่ครับเบ้ามืออ่าเบ้ามือก็จะเป็น Kevlar ให้ลูกค้านะครับ เป็นเบ้ามือ Kevlar เลย สวยงามนะครับ ไม่เป็นรอยอ่าไม่เป็นรอยแน่นอนนะครับ โอเค อ่าด้านหน้าคอนโซลนะครับอ่าด้านหน้าคอนโซลอันนี้ ติดเป็นจอ Android ให้ลูกค้านะครับอ่าจอ Android นี้ใหญ่มากนะครับ สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้นะครับ ในการแชร์สัญญาณ Wi-Fi นะครับ ก็เหมือนเป็นแท็บเล็ตตัวนี้นะครับ เราสามารถโหลดแอปพลิเคชันเพิ่มได้อ่าลูกค้าที่ดูหนังประจำนะครับ สามารถโหลด Netflix มาได้เลยนะครับ ตรงนี้เวลาเดินทางไกลๆนะครับอ่าอยากได้ความเพลิดเพลินอะไรเงี้ยก็สามารถดูหนังฟังเพลงได้นะครับ แล้วก็อ่าในส่วนของข้างล่างตรงนี้อาจจะมีตัว Quick Charge ให้ลูกค้าด้วย นะครับอ่าจะเป็นตัว Quick Charge นะครับ ตัวนี้อ่า เสียบชาร์จโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่าอุปกรณ์ใช้งานไฟฟ้านะครับ ก็มีให้แล้วก็อาจจะมีกล้องบันทึกหน้ารถให้ลูกค้าด้วยนะครับ เป็นกล้องบันทึกหน้ารถให้เลยนะครับ ก็เนี่ยครับ อ่าภายในคอนโซลนะครับดำน้ำตาลอ่าดำน้ำตาลก็ดูหรูหรานะครับ อ่าในสไตล์ของตัว XpanderCross นะครับ ปุ่มตัวนี้อ่าสามารถใช้เปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้าได้นะครับ อ่าแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว อ่า keyless นะครับสำหรับเปิดปิดรถของเรานะครับอ่าพวงมาลัยก็จะมี option ที่เป็นระบบ multifunction นะครับควบคุมเครื่องเสียงจากพวงมาลัยนะครับ แล้วก็มีตัว cruise control ที่สามารถล็อกความเร็วได้นะครับ ก็ถือว่าคันนี้ค่อนข้างจัดเต็มนะครับ ค่อนข้างจัดเต็มเลยทีเดียวนะครับ อ่าก็คันนี้เป็นลูกค้าโซนอีสานนะครับ เดือนที่แล้วเราไปใต้เยอะแล้วครับ วันนี้เราไปอีสานครับ ส่งกาฬสินธุ์ครับอ่าอันนี้ชาวภูไทยนะครับ ไปส่งกาฬสินธุ์เลยนะครับ ลูกค้าจากกาฬสินธุ์โทรมานะครับ บอกน้องก๊อฟส่งรถให้ได้ไหมได้ครับ ไปส่งให้ได้นะครับอ่าก็พร้อมยินดีบริการนะครับ ก็ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ มีความสนใจในตัวรถของ Mitsubishi ทุกรุ่นนะครับอ่าก็สามารถ ทักมาได้นะครับในช่องทาง YouTube นะครับ ช่องก๊อฟนะจ๊ะมิตซูบิชิทั่วไทยนะครับ หรืออ่าสามารถ inbox มาได้นะครับ ใน แฟนเพจนะครับ อ่ามิตซูบิชิถนนอ่ามิตซูบิชิปากเกร็ดถนนติวานนท์นะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่นะครับ อ่าที่คอยตอบแชทให้นะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สามารถทักทายมาได้นะครับ มีรถสวยอยู่ในใจนะครับ มีอยู่ในเครื่องโทรศัพท์มือถือส่งมาให้ก๊อฟได้นะครับยินดีตกแต่งให้นะครับ ถูกใจแน่นอนนะครับ เพราะว่าของเราสายแต่งอยู่แล้วนะครับ ทุกคันที่ออกจากโชว์รูมนะครับ แต่งให้ทุกคันนะครับ แต่งสวยทุกคันนะครับ อุปกรณ์ที่เราติดให้ลูกค้าเป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างมีคุณภาพดีนะครับ คุณภาพสูงเลยนะครับอ่าเราไม่ได้เอาของแบบไม่ดีมาให้ลูกค้านะครับ ก็ยินดีบริการลูกค้าทุกท่านนะครับ สามารถสอบถามมาได้นะครับ แล้วก็ขอฝากช่องทางไว้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ไว้เจอกันในคลิปต่อไปในรถคันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ